เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับสี ORDEVE กันนะคะ สี ORDEVE เป็นสีย้อมผมแบบแฟชั่น ซึ่งเป็นแบบ low ammonia ค่ะ สี ORDEVE เนี่ยจะมีเทคโนโลยี Intercellular ที่ช่วยในการขยายช่องทางภายในเส้นผม ทำให้เม็ดสีนะคะเข้าสู่เส้นผมได้อย่างล้ำลึกโดยที่ไม่ต้องพึ่งแอมโมเนียมาก แล้วก็จะทำให้สีผมที่ได้นะคะ ดูอิ่มสวยเงางามจรดปลายค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับชาร์ตสีกันเลยค่ะ ชาร์ตสีฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นสี tint หรือก็คือสีในหลอด ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นผลลัพธ์ที่ได้เมื่อทำลงบนผมดำธรรมชาติค่ะ รหัสของสี ORDEVE นะคะ จะขึ้นต้นด้วยตัวเลข แล้วก็ด้านหลังจะตามด้วยตัวเลขหรือจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ ตัวเลขด้านหน้านะคะ จะบ่งบอกถึงความสว่างที่ได้ของผลลัพธ์ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ระดับหนึ่งนะคะ จนถึงระดับ สิบสาม เลย ส่วนด้านหลังที่เป็นตัวเลขหรือตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ จะหมายถึงเฉดสีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สี่สิบ อันนี้ก็จะหมายถึงสีส้มนะคะ หรือ ดับเบิลยู เอ เอส อันนี้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ย่อมาจาก Whitey Ash ซึ่งก็หมายถึงสี Ash ค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีวงล้อสีอยู่ด้วยค่ะ วงล้อสีนะคะจะเป็นตัวช่วยให้เรารู้ว่าสีของ ORDEVE มีเฉดสีเป็นแบบไหนค่ะ อย่างเบอร์ ห้าห้า อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูตัวนี้ก็จะทำให้เราทราบว่าสี ORDEVE ของเรามีชมพูที่ออกไปทางสีแดงนะคะ มากกว่าสีม่วงค่ะ หรือ เอส เอ็ม เอ อันนี้ก็จะเป็นสี matte ค่ะ เราก็จะทราบว่าสี matte ของ ORDEVE จะเป็นสี matte ที่ไปทาง Ash มากกว่าค่ะ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของสี ORDEVE นะคะ ก็คือการที่เราพัฒนาสีน้ำตาลให้เหมาะกับผมของคนเอเชียค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ผมของคนเอเชียจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ ตามเมลานินค่ะ แบ่งเป็นเมลานินแดง แล้วก็เมลานินเหลืองค่ะ ซึ่งสี ORDEVE นะคะ เราได้ทำการพัฒนาน้ำตาลออกมาทั้งหมด สอง เฉดด้วยกัน ก็จะเป็นเฉด เอ็น บี หรือ Neutral Brown ค่ะ เฉดนี้จะเป็นน้ำตาลสำหรับคนที่ผมเส้นใหญ่หรือคนที่มีเมลานินแดงนะคะ อีกเฉดหนึ่งจะเป็น Chestnut Brown ค่ะ หรือ ซี บี จะเหมาะกับคนที่ผมเส้นเล็ก หรือคนที่มีเมลานินเหลืองค่ะ สี ORDEVE จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มของ Basic Tone จะมีทั้งเฉดโทนร้อน โทนเย็น แล้วก็โทนน้ำตาลค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มของ Tone Controller กลุ่มนี้จะช่วยในเรื่องของการควบคุมประกายสีค่ะ ปกติแล้ว Basic Tone ก็สามารถผสมกับไฮโดรเจน เพื่อให้ได้สีผมสวยตามต้องการแล้วนะคะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะเพิ่มลูกเล่น เช่นอยากให้ประกายชัดขึ้น หรืออยากให้ประกายดู soft ลง ก็สามารถผสม Tone Controller เข้าไปกับ Basic Tone ได้เพื่อสร้างสรรค์สีใหม่ๆได้เลยค่ะ สำหรับการใช้งานนะคะ สี ORDEVE เราจะผสมครีมสีกับไฮโดรเจนเป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง เสมอค่ะ ยกเว้นสีเบอร์ สิบสาม ค่ะ ที่เราจะผสมไฮโดรเจนเป็น สอง เท่า เพื่อช่วยในการยกระดับความสว่างค่ะ สำหรับไฮโดรเจนนะคะ ของ ORDEVE เราจะมี สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเราต้องการ tone up หรือเป็นการทำให้สีผมสว่างขึ้น เราจะเลือกใช้ หกเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเป็นการ tone down สีผม หรือก็คือทำให้สีผมดูเข้มลงนะคะ เราก็จะเลือกเป็น สามเปอร์เซ็นต์ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับการ tone up ของ ORDEVE นะคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เราต้องรู้เฉดสี แล้วก็ความสว่างของผลลัพธ์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ซึ่งเราสามารถดูได้จากในชาร์ตสีนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาสีนะคะมาผสมกับไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่มีผมที่แข็งแรงหรือว่าผมเส้นใหญ่มากๆนะคะ อิฟแนะนำให้ผสมกับไฮโดรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับการ tone down นะคะ สิ่งที่เราต้องทราบก็คือความสว่างของพื้นผมลูกค้าก่อนที่จะทำสีค่ะ โดยที่เราสามารถเทียบได้จาก Level Scale ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถดูได้นะคะจากในชาร์ตสี หรือจากในรูปภาพที่ลูกค้าเตรียมมาก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เอาข้อมูลสองอย่างนี้นะคะ มาเทียบในตารางการ tone down แค่นี้เราก็จะทราบแล้วค่ะว่าสีเบอร์ไหนที่เราจะหยิบเพื่อที่จะ tone down ให้กับผมของลูกค้าค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้ามีลูกค้าที่เคยทำสีผมมาแล้วนะคะ เมื่อ สาม เดือนก่อน ตอนนี้สีผม fade อยู่ที่ระดับ สิบเอ็ด ต้องการที่จะมาทำสีผมโทนน้ำตาล ประกายชมพู แล้วก็ต้องการให้ความสว่างเนี่ยอยู่ในระดับ เก้า ถ้าอีฟเลือกใช้สีเบอร์ เก้า นะคะ รหัส ห้าห้า ซึ่งเป็นรหัสของสีชมพู ลงตั้งแต่โคนจรดปลายเลย ก็อาจจะทำให้สีผมนะคะ ดูไม่เนียนเสมอกันทั้งเส้นค่ะ ในเคสนี้นะคะ อีฟจะแนะนำให้ใช้สีเบอร์ เก้าห้าห้า ลงที่บริเวณโคนผม เพื่อช่วยในการ tone up สีผมให้ได้เป็นระดับ เก้า ก่อน เสร็จแล้วอีฟจะเลือกใช้สีอีกเบอร์หนึ่งค่ะ คือเบอร์ แปดห้าห้า ลงที่บริเวณปลายผม เพื่อช่วยในการ tone down สีผม ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เราก็จะได้สีผมที่เป็นสีน้ำตาลประกายชมพู แล้วสีผมก็จะได้ความสว่างอยู่ที่ระดับ เก้า ตั้งแต่โคนจรดปลายเลยค่ะ ถ้าถามว่าสี ORDEVE นะคะ เหมาะกับใครบ้าง อีฟคิดว่าสี ORDEVE เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการสีผมที่ดูเป็นโทนธรรมชาติ หรือต้องการประกายสีที่ดูไม่ฉูดฉาดจนเกินไป ประกายดูนุ่มๆ ถ้าหากลูกค้านะคะ ต้องการที่จะทำสีพวกโทน ash มนๆ หรือว่าการฟอกผมนะคะ ที่กลายเป็นสีโทนพาสเทลแล้วก็น่าจะถูกใจสี ORDEVE กันนะคะ